ให้ดูรอบๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้ถ่ายให้ชัดเจนนะฮะให้ดูรอบๆเลยดูเอา นะครับ ราคานะครับ ราคานะครับ อย่าตกใจนะครับผม อยู่ที่4.9 ล้านนะครับ4ล้าน9 4ล้าน9 4ล้าน9ก็ถ้าสนใจก็มาต่อรองกับเอกพงษ์รถได้นะครับ4ล้าน9 4ล้าน9พร้อมกับที่ดินนะครับ ท่าน ฟังไม่ผิดหรอกนะครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ ครับตามผมมาครับ ฝั่งนู้นเขาจะทำถนนเพิ่มนะครับ เป็น2เลนนะครับ ทางเข้าไปนี่นะฮะ นี่เป็นห้างฮกกี่นะครับเจริญใหญ่มากในปั๊มปตท ทางนี้ จะออกไปทางอะไรอะทุ่งสำริดทุ่งสำริดคือ แม่ยาโมทำศึกที่ชนะนะครับ สามารถฆ่าข้าศึกได้ตายทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าทุ่งสำริดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดออกไปโคราชได้ นี่นะครับผมนำเข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับ สวยงามมากหลังละ2 ล้านกว่า นะครับ แต่ในที่อาจจะน้อยกว่าผมผมก็ไม่ว่าเขานะครับ มันเป็นโครงการครับอ่ะ ฝั่งนี้นะครับ หลังห้าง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 อ่ะหลังห้างฮกกี่ ออกไปโคราชได้เหมือนเดิมครับทะลุกันได้หมดวนไปได้หมดทุกทอดทุกทิศนะฮะ โครงการขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งรีสอร์ทเต็มไม่หมดนี่รีสอร์ทเต็มไม่หมดนะครับ นี่ก็รีสอร์ทรีสอร์ท รีสอร์ทอันนี้ก็รีสอร์ทขึ้นใหม่ มีโรงร้านออกอาหารอ้าวเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ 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 นี่แหละครับ ผมบ้านหลังนี้นะครับ ที่จะขาย อันนี้ติดบ้านเช่านะครับ ข้างในบ้านเช่า อันนี้รู้สึกจะเป็นรีสอร์ท นะครับ ผมจะลงไปเปิดประตูก่อนนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ท่านสามารถออกไปทุ่งสำริดได้นะครับ ไปโคราช ไปได้หมดนะครับ ฝั่งนี้ก็คือกำลังทำ รีสอร์ทเป็นสวนอาหารนะครับ เป็นบ้านจัดสรรนี่ทางออกนะครับ อันนี้เนื้อที่1 ไร่กับอีก200 ตารางวานะครับ ถึงตรงนู้นนะมุมเสา มุมเสา มุมเสาตรงเข้าไปนู่นนะครับ อ่ะมุมต้นไม้นี่นะต้นไม้นี่ครับ กว้างขวางนะครับ ดูเอา กว้างขวางนะครับ ผม ฝั่งนู้น2 ล้านกว่านะครับไร่หนึ่ง ยังไม่ถึงไร่ครับ ตรงแปลงที่บ้านเขาทำจัดสรรครับ แต่อันนี้นะครับ ผม ไปดูข้างในกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียตัวและเสียเวลานะฮะไป มาพี่น้องมา ของแท้นะครับของเอกปราจีน เอกพงรถ อ่ะผมจะถ่ายประมาณนี้ให้ดูนะครับ อย่างสวยนะครับ สร้างเพิ่งเสร็จกำลังตกแต่ง สร้างเพิ่งเสร็จกำลังตกแต่ง ไม่ได้ร้อนเงินนะครับ เพียงแต่ว่ามีเยอะนะครับ มีเยอะมีหลายแปลงครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมเนี่ย ผมจะนำโซนนี้ออกไปข้างนอกนะ นี่ครับ ทางเข้า โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันพี่น้อง ผมจะถ่ายตรงมุมนี้ให้ดูก่อนนะฮะ เสิร์ชลงข้างล่าง ดูเอานะครับว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ของผมเองนะครับ ไปดูด้านหลังกัน ไปดูด้านหลังกัน1 ไร่กับ200 ตารางวาครับคือ2 งานนะพี่น้อง วาย วาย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  ทำไมจะสวยอะไรขนาดนี้ อยากมีเงินเด้ นะฮะ ใครจะปานนี้ ไปดูมุมนั้นกันดีกว่า มาดูมุมอีกด้านหนึ่งด้านหลังของบ้านหลังนี้นะครับดูเอาครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม อันนี้ไม่ได้ติดป้ายขายนะครับขายทางเพจหรือว่าทางเฟซ นะครับผมเป็น2 ชั้น นี่ฮะมีระเบียงออกมา มีสระน้ำมีปลาเต็มบ่อ หมดครับเลยต้นไม้ไปนิดนึงนะครับที่ไม่ให้อยู่แค่นี้ครับเลยต้นไม้ไปนิดนึงนะครับเฮียเขาทำไว้อย่างดี นะฮะถ้าใครได้ข้างหลังข้างหน้านี่ก็เป็นห้าง ฮกกี่นะครับผม มีกบด้วย ดูเอา ให้ดูรอบๆเลยนะครับบ้านหลังนี้ถ่ายให้ชัดเจนนะฮะให้ดูรอบๆเลยดูเอา นะครับ ราคานะครับราคานะครับอย่าตกใจนะครับผม อยู่ที่4.9 ล้านนะครับ4.9 ล้าน4.9 ล้าน4.9 ล้าน ก็ถ้าสนใจก็มาต่อรองกับเอกพงษ์รถได้นะครับ4 ล้าน 9 4 ล้าน 9พร้อมกับที่ดินนะครับท่าน ฟังไม่ผิดหรอกนะครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ สามารถเปิดร้านอาหารได้นะครับ มีกล้องติดรอบบ้านนะครับมีกล้องติดรอบบ้านแล้วก็มีแอร์ให้อีกนะครับ ห้อง ที่รับประทานอาหาร อย่างหรูนะครับข้างในอย่างหรู อย่างหรูนะครับ อะไรจะขนาดนี้อะไรจะขนาดนี้ ข้างในนะฮะ ข้างบน แค่นี้ก็ ผมว่า สมเหตุสมผลนะฮะราคา ก็อย่าลืมนะครับสนใจ 087-344-0989 087-344-0989 ติดต่อเอกพงษ์รถมาได้นะครับหรือเอกปราจีน นายหน้าขายที่ดินนะครับเอกปราจีนนายหน้าขายที่ดินทางช่อง YouTube ช่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย